พี่น้องนักลงทุน เรานัดพบกันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงแรมแมนดาริน มา Start Up Up Start ความรู้การลงทุน นักวิเคราะห์ และสองปอผู้ยิ่งใหญ่ สนใจจองบัตรโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม คุ้มค่าเวลา คุ้มค่าลงทุน กับชาวชีวิตธุรกิจความสุข และรับของพิเศษด้วยนะจ๊ะ จากสมาชิก Stock review เป็นเวลา หก เดือน รีบจองบัตรกันในไว ช้าเดี๋ยวตกรถอีก โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม
ฮัลโหลครับ คุณม่อนครับ
ยินนะคะ เอวีไม่ไปแล้วนะ
ได้ยินครับครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ
โอ้ยังยืนอยู่นะฮะ
ยังดีอยู่ยังดีอยู่หุ้น
ไม่ไปไม่ไปอ่ะยืนให้
หุ้นการบินผมมองว่ายังไงก็ยังโอเคอยู่
อ่าค่ะค่ะ
นะครับ แล้ว เอ วี ปัจจัยบวกเยอะ ผมเชื่อว่า
ไทยไทยอินเตอร์ไปมากกว่านะพี่นะ
เออ นั่นน่ะสิฮะเซนเตอร์มาต้องไปต้องไปขอยืมคำรัฐมนตรีมาพูดสักหน่อยครับ
<laughs> คำอะไรคำอะไร
เนี่ยเขาพูดว่าจะโตสักสิบปีอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ปีเดียวฮะ
อ่ะถือไปอีกสิบปีใช่ไหมไทยอินเตอร์
นะฮะใช่ ใช่นะครับ
ใครจะถือไปด้วยเนี่ย
นั่นน่ะสิฮะ
อืม อ่ะ
นะแต่ว่ายังไงก็ตาม ผมว่าหุ้น เอ วี
ค่ะ
แนวโน้มโน้มยังไงก็มาครับ ตรงนี้ใจเย็นนิดนึง
อ่า เดี๋ยวโน้มต้องมาเนาะแต่เมื่อไหร่จะมาสักทีนะ
นะครับแนวโน้มมา เออมันเติมน้ำมันช้าหน่อยฮะ
อ่า แต่มาช้ายังไม่ take off ยังอยู่แถวงวงช้างอ่ะ
นะครับ ใช่
มีตัวไหนอีกไหมพี่วันนี้
ก็ วันนี้ให้ตัวที่ตัวใหญ่นิดนึงครับ
ค่ะ
พฤกษาเลย
พฤกษา PS โอ้ย
อือ
โอ้ย
นะฮะ ผมว่า
ขึ้นแล้วพี่
แพนิคมากเกินไป
อ๋อ มันตกมาเมื่อเช้าใช่ไหม เช้าตกมาหน่อยนึง
คือตั้งแต่เมื่อวานที่มันทิ้งลงมาเนี่ยนะครับ ผมว่าแพนิคมากไป คือคนอาจจะไม่เข้าใจว่าตกลงเขาจะทำอะไรกันแน่เป็น
อืม
holding จะดีไม่ดีเป็น holding จะดี เพราะว่ามันสามารถจะลงทุนได้หลายทางจริงไหมคุณม่อนเพราะถ้าอยู่
หืม
property อย่างเดียวก็คือลงทุน property ได้อย่างเดียว
อ๋อฮะฮะ
พอบริษัทก็ต้องปรับเป็น holding แล้วก็ก็กังวลว่าจะเพิ่มทุนหรือเปล่าแต่ซึ่งซึ่งดูกระแสเงินสดของพฤกษามีเยอะครับ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุน แล้วก็อัตราหนี้สินต่อทุนก็ก็ต่ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคลายความกังวลเรื่องนี้ได้แล้วผมคิดว่าพฤกษาคงจะใช้วิธีการไป take over บริษัทนู้นบริษัทนี้เราต้องร่วมทุนหลายบริษัทครับ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลโรงแรม
โรงแรม เอนเตอร์เทนเมนต์
โรงงาน
อะไรอะศึกษาลงมหาลัย
อะไรสักอย่างหลายๆอย่าง ใช่
เอาหมดเลยเหรอ
ผมว่าเขาต้องการเขาเรียกว่า recurring income ต้องการรายได้ที่เป็นรายได้ประจำ
ค่ะ ค่ะ
มาเพิ่มเติมจากรายได้ property
ค่ะ
แล้วก็ผมว่าดีนะ ผมว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจแล้วผมคิดว่า
ค่ะค่ะ
ผมมองนี้ผมมองอนาคตพฤกษาดีกว่าที่เคยมองไว้แต่เดิมจากเดิมด้วยเพราะผมเดิมผมก็สงสัยอยู่ว่าเขาจะโตไปเรื่อยได้ไงเพราะรายได้ห้าหมื่นล้านมันโตไปได้ทุกปีหรอกมันไปไม่ไหวทุกปีหรอก
อืมใช่ใช่ ขายบ้าน
เพราะการทำอย่างนี้การทำอย่างนี้มันคือการทำที่ค่อนข้างดีครับแล้วผมว่าเป็นวิธีการคิดที่ฉลาด
ค่ะ
เหมือนแลนด์เฮาส์อะ
อือฮึ
คือไปไม่ไหวแล้วอะก็ต้องไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับไปถือโฮมโปรไปถืออะไรต่อมีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าผมว่าในที่สุดแล้วพฤกษาต้องเป็นอันดับหนึ่งครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ซื้อตัวนี้ราคาจากที่ซื้อลงทุนได้ราคาพื้นฐานสามสิบห้าบาทนี่คือราคาของ property นะ
พื้นฐาน
ยังไม่ได้ราคา holding นะครับ
อ๋อฮะฮะ
ราคา property
upside เยอะเลยเหรอสิบบาทเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับแล้วตอนนี้ตอนนี้โบรกเกอร์เริ่มปรับขึ้นแล้วนะ
โอ้ เหรอ
ถ้าคุณม่อนดูถ้าคุณม่อนดูบทวิเคราะห์ล่าสุดในช่วง วันแค่วันเดียวที่ผ่านมาเนี่ยโบรกเกอร์ปรับ
ค่ะ
target ขึ้นมาแล้วครับ
โหสามสิบห้าบาทเลย
จากทั้งที่ก่อนหน้าเนี่ยสามสิบสองบ้างสามสิบบ้าง
อืม
ตอนนี้เห็นสามห้า สามหก สามสี่ สามห้า สามหกกันละ
โอ้ <laughs> จะถึงไหมเนี่ย
ครับ เอ่อ target ก็คือ target แต่ว่าเราได้เห็นแนวโน้มว่า
ค่ะค่ะ
เริ่มมีการมีมุมมองที่เป็นเชิงขึ้นสำหรับตัวนี้
อันนี้หุ้นลงทุนเหรอคะพี่
ผู้ลงทุนครับ
อ่าหุ้นลงทุนนะ
คือจริงๆคนที่ซื้อตรงนี้เนี่ย trading ก็ได้
ค่ะค่ะ
trading บาทห้าสิบอะไรได้เพราะว่าแนวต้านเขาเนี่ยอยู่ตรง ยี่สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ถ้าคนเล่น trading ก็เล่นประมาณบาทกว่าๆนี่แหละ
อ๋อซื้อมาขายไปบาทหนึ่งนะ
ได้ ได้ครับแล้วก็คนที่จะซื้อปันผลซื้อรับปันผลอะไรผมว่าน่าสนใจเพราะว่าปันผลเขาไม่เคยปันผลเยอะขนาดนี้มาก่อนนะบาทยี่สิบห้าตังค์
อ่านี่ปันผลระหว่างกาลเขาอีก
ใช่ไม่เคยปันผลเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ
อืมอืม
นะครับ ก็ผมว่าผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนน่าซื้อซื้อสะสมไป
ค่ะค่ะพี่
นะครับ
อ๋อค่ะ
แนวต้านสั้นสำหรับคนที่จะเล่นสั้นก็ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบเป็นแนวต้านของคน trading นะครับราคาตรงนี้ถูกครับ พี อี ของพฤกษาเนี่ยแปดเท่าเองถูกครับ
อืม พี อีต่ำด้วยนะ
นะฮะ สมัยก่อนพฤกษายัง พี อี สิบเจ็ด สิบแปดเท่ายังกล้าเทรดกันเลยตอนนี้ พี อี แปดเท่าไม่กล้าเล่นได้ไง
อืม
นะฮะวันนี้ฝากเป็นตัวใหญ่นี่แหละผมว่าสบายๆตัวนี้ซื้อแล้วใจเย็นถือไปผมว่า
อืม
property ราคามันถูกครับทั้งกลุ่มเลยวันนี้มาทั้งกลุ่มเลยเห็นไหม
ค่ะมีอะไรมาบ้างอะพี่
ก็มา เอ็น ซี Housing I สิริ นะฮะพฤกษา เอส ซี Asset พวกนี้มาเป็นแถวเลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับผมว่าพวกที่อยู่นี่ลำบากครับ
ใครมั่งที่อยู่
เออ พวกที่อยู่นี่ลำบากเพราะว่าการแข่งขันเท่าที่ดูเนี่ยอัตรากำไรสุทธิมันลดลงเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพฤกษาก็เลยมองเห็นตรงนี้เขาเลยต้องปรับตัว
อ่า
นะครับก็ สรุปคือครับฝากนักลงทุนเนี่ยสะสมพฤกษาแล้วกัน
อ๋อปรึกษา
ผมเชื่ออนาคตว่า จากการที่เราทำเป็นเป็น holding เนี่ยผมว่าดี
ค่ะ
นะครับส่วนการ trading ช่วงสั้นก็ ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบ เป็นแนวแนวต้านครับ
ยี่สิบหกบาทหกสิบแปดสิบ
ยี่สิบหกจุดเจ็ด
อ๋อเจ็ดสิบนะคะ
ครับ
ขึ้นละห้าตังค์ช่องละห้าตังค์
ครับ อ่า ครับผมก็
อ๋อ
PS นะครับหนึ่งตัววันนี้ครับคุณม่อนครับ
ได้ได้ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ